สวัสดีครับ IT_DIY ครับ ช่องที่รวบรวมการใช้งานของจอ Android นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ รวมทั้งการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผมทั้งจอ Android แล้วก็เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ผู้สนับสนุนหลักของเราก็ ร้าน Sound System บน Lazada Shopee แล้วก็ Line My Shop นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการต่อภาพจากตัวจอ Android นะครับผมไปยังจอเพดานนะครับ โดยการต่อนะครับผมมันก็ไม่ยากนะครับผมบางเครื่องเขาก็เซตค่ามาให้แล้วนะครับผมแต่บางเครื่องก็ต้องมาเซตค่าเองนะครับ โดยที่เราต้องต่อสายจากตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่ 2 หัวนะครับ out in เป็นสัญญาณภาพเข้านะครับ บางรุ่นอาจจะเขียนว่า CVBS in นะครับ แล้วก็อีกตัว มันจะเขียนว่า Video out นะครับ ก็จะเป็นแจ็ค RCA สีเหลืองเหมือนกันนะครับ โดยเราจะต่อภาพจากตัวแจ็คตัวนี้นะครับ ออกไปยังจอกลางของรถ โดยใช้สาย RCA นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับผมว่าต่อกันยังไงนะครับสำหรับปลั๊กตัวนี้นะครับผมที่หลังจอนะครับ มันจะต่ออยู่กับช่องนี้นะครับ มันเป็นบังคับเสียบอยู่แล้วนะครับผมก็คือช่องตัวใหญ่นะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้ตัวสาย RCA นะครับ อันนี้ผมเป็นสาย RCA หัวสีเหลืองเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นมาตรฐานนะครับผมว่าสีเหลืองก็คือสายสัญญาณภาพนะครับ ผมจะกำหนดว่าจอตัวนี้เป็นจอเพดานด้านหลังของรถนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอาหัวสีเหลืองนะครับ สายสัญญาณภาพเนี่ยครับมาเข้าตัวนี้ แล้วที่จอตัวนี้นะครับผมที่ผมกำหนดว่าให้เป็นจอเพดานนะครับ ก็เอาไปเข้าสัญญาณภาพเข้าของจอเพดานนะครับ ทีนี้พอเราต่อแล้วนะครับ จอ Android ตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้เซตค่าที่จะปล่อยสัญญาณภาพออกไปยังวิดีโอเอานะครับ เราต้องเข้าไปเซตค่านะครับ แต่บางรุ่นเขาก็เซตค่ามาแล้วนะครับ โดยเข้าไปที่ตัวแอปนะครับผมแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นที่หน้านี้นะครับผมเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ ที่หน้าเมนูนี้ไปที่เครื่องจักรครับผม ใส่ password 06 ตัวนะครับ แล้วแต่รุ่นด้วยนะครับผม password ตัวนี้บางรุ่นก็เป็น password ตัวอื่นนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ทีนี้เลื่อนหา เมนู AV ออกนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ปิดนะครับ บางรุ่นเขาก็เซตมาแล้วนะครับผมเป็นเปิดนะครับ แล้วก็เปิดไปนะครับ อันนี้ มาออกจอนี้แล้วนะครับ ภาพ มันจะเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ สำหรับภาพที่ออกไปยังจอเพดานนะครับ มันจะช้ากว่าตัวภาพที่ขึ้นอยู่ที่จอหลักนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้ดูนะครับ อันนี้คือปกตินะครับผมมันจะช้ากว่าตัวจอหลักนะครับเป็นปกติของมันนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยคอมเมนต์ว่าขอบคุณไว้ใต้คลิปให้หน่อยนะครับส่วนใครที่จะสนับสนุนให้ทาง IT_DIY ทำคลิปดีๆออกมานะครับสามารถที่จะให้ Super Thanks เข้ามาได้นะครับก็เป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับผมใครที่ต้องการให้ IT_DIY แนะนำเกี่ยวกับสินค้าตัวไหนนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับถ้าผมหาสินค้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้ดูกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ